กาแฟครัวซองได้แล้วคะ่ะขอบคุณคะ่ะนี่เงินทอนคะ่ะเฮ้ยทอนเงินเกินด้วยหรอครับฮุ้ยพี่ดีมากเลยขอบคุณมากนะคะเงินเอามาหมดเลยครับพี่เมื่อกี้แบงค์ปลอมเ๋หยหนูเอาแบงค์จริงให้นะคะนี่แบงค์จริงค่ะฮู้ยเป็นคนดีจังเลยถือว่าเป็นการตอบแทนนะครับเดี๋ยวผมคืนโทรศัพท์ให้นะครับเมื่อกี้ผมหยิบมา โอพี่ขอบคุณมากเลยค่ะไม่งั้นที่ร้านไม่มีโทรศัพท์ใช้แน่เลยงั้นเดี๋ยวหนูคืนกุญแจรถพี่ค่ะเมื่อกี้หนูแอบหยิบมาเมื่อกี้นี้โอ้ใจดีจังเลยครับเดี๋ยวงั้นผมคืนไอแพดอีกเครื่องหนึ่งแลวกันนะครับพันีหยิบมาเหมือนกันโอ้ขอบคุณมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าไม่มีดูเมนูแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวขอ,ขอครัซองคืนนะคะเดี๋ยวเอาอันที่มันไม่ตกพื้นให้ค่ะขอบคุณมากนะครับี่เปลี่ยนใหม่ให้แบบช่วงนี้ต้องระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะมากเลยระวังตัวนะครับใช่ค่ะระวังตัวระว